สถานการณ์เพื่อไทยเนี่ยลำบาก นะบารมีชินวัตรทักษิณอะไรนี่น่าจะจบสิ้นแล้วมันจบแล้ว นะครับนะปกครองประเทศมายาวนานตัวเองก็เป็นนายกแล้วก็หนีคดีไปแล้วก็กลับมาใหม่ ก็เตรียมไม่รู้ว่าจะต้องเข้าคุกอีกหรือเปล่านะน้องสาวก็เป็นนายกก็หนีคดี นะครับนะครับตอนนี้มาถึงลูกแล้วลูกก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นะสถานการณ์รัฐบาลนี้ย่ำแย่ คดีความต่างๆเต็มไปหมดที่เขาเรียกว่านิติสงครามคือการต่อสู้ทางด้านกฎหมายเพราะนั้นสถานการณ์ทักษิณกับลูกสาวนี่ลำบาก นะในเมื่อประชาชนหมดความศรัทธาเชื่อถือนี่ก็จบและยิ่งไปโดนเนี่ยฮุนเซน นะเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์ปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆมาเนี่ยก็ยิ่งลำบาก นะเพราะว่าฮุนเซนแกก็ปล่อยคลิปปล่อยอะไรต่างๆนะฮะ นะครับประเทศแกคอลเซ็นเตอร์เยอะแกก็อาจได้ประสบการณ์จากพวกนั้นมาหรือเปล่าเราไม่ทราบ ก็ปล่อยคลิปปั่นหลอกลวงใส่ร้ายประเทศไทยทุกวันฮุนเซน นะครับนะแล้วก็ฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกตระกูลฮุน นะครับแรกๆเราก็คิดว่าเอ้ยทักษิณสนิทกับฮุนเซนเวลามีปัญหาข้างบ้านมันน่าจะดีอ้าวกลายเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต นะครับและเมื่อวานนี้ฮุนเซนก็ประกาศบอกว่า นะครับบอกว่าอะไรฮะทักษิณหักหลังเขาบ้าง นะทักษิณลูกสาวทักษิณคืออุ๊งอิ๊ง ดูถูกเขาบ้างอะไรบ้าง นะครับก็ปั่นกระแสอะไรต่างๆทั้งวันโพสต์ โซเชียลทั้งวัน นะครับและล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ออกมา แถลงข่าวบอกวันนี้จะแฉทักษิณว่าหมิ่นสถาบัน หักหลังคนนั้นคนนี้จะปล่อยคลิปเสียงปล่อย นะครับนะคือพฤติกรรมของฮุนเซนเนี่ยบางคนไปเปรียบเปยคล้ายๆกับพวกคอลเซ็นเตอร์ในพนมเปญซึ่งเหมือนหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องประชาชนก็ลองดูว่าคือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันจะโกหกทุกเรื่องโกหกตั้งแต่ตัวตนมัน นะครับตัวตนก็โกหกเช่นปลอมเป็นตำรวจปอยเป็ด นะปลอมเป็นสรรพากรปลอมเป็นปปง. อันนี้โกหกตั้งแต่ตัวตนเราไม่รู้ว่าฮุนเซนทำแบบนั้นไหมพี่น้องคิดว่าอย่างไง อันที่สองเนื้อหาสาระข่าวสารที่มันแจ้งออกมาพวก call center มันก็จะโกหกเช่น คุณมีหมายจับ นะครับคุณมีหมายจับ นะครับตอนนี้นะคุณฟอกเงินนะอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือลักษณะของ call center call center เนี่ยมันจะขายความกลัวมันจะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทำให้เราเกิดความกลัวเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมาพูดถึงเรื่อง ความกลัวนะเช่นท่านมีหมายจับไม่ได้จ่ายภาษีอะไรเนี่ยนะมันลักษณะคล้ายๆฮุนเซนไหมก็ลองดูลองเปรียบเปรยดูนะบางคนก็บอกฮุนเซนเนี่ยประเทศเนี่ยมี call center เยอะมิจฉาชีพเยอะจนขนาด UN ขนานนามว่าเป็นศูนย์รวมแห่งสแกมเมอร์ นะครับศูนย์รวมมิจฉาชีพระดับโลกเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะดูข่าวนะเขาบอกเนี่ย นะครับองค์กรแอมเนสตี้สากลเนี่ย นะครับเราก็ว่ากันไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์นะฮะเช้าๆขึ้นมาขอให้สุขสดชื่นนะครับตื่นขึ้นมาก็ ดูข่าวสารหลากหลายเศรษฐกิจสังคมการเมืองอาชญากรรมดูหลายๆอย่าง นะครับเรื่องแรกเราก็เอาเรื่องฮุนเซนก่อน วันนี้เราก็มาดูนะครับว่าฮุนเซนจะแฉทักษิณไหมว่าหมิ่นสถาบันจริงไหม นะถ้าเป็นเรื่องจริงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้ไอ้พวกม็อบ นะครับม็อบต่างๆที่กำลังจะก่อตัวในวันเสาร์ ก็จะได้ประโยชน์ นะบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะฮุนเซนทำไมไป นะไปโหมโรง นะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ม็อบหรือเปล่าเพราะว่า <coughs> ม็อบจะประท้วงรัฐบาลพรุ่งนี้ นะทำให้มันตื่นเต้นคนจะมาม็อบเยอะไหมอะไรนะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปซึ่งเราก็ไม่ทราบ ว่าฮุนเซนทำเพื่ออะไรมันจะสอดคล้องกับม็อบพรุ่งนี้นะครับก็ว่ากันไปครับ นะ ดูนะครับว่าฮุนเซนจะปั่นกระแสแล้ววันนี้จะมีการแฉจริงไหมผมอยากให้แฉจริงนะ เรื่องชินวัตรอยากจะรู้เหมือนกันว่าทักษิณไปทำอะไรที่เขมร อยากจะรู้ว่าทักษิณหมิ่นสถาบันจริงหรือไม่อย่างไร นะครับนะครับอันนี้ก็คือผมอยากรู้พี่น้องประชาชนก็อยากรู้จริงไหมครับ เมื่อวานนี้แพทองธารนายกเยี่ยมถึงสระแก้วนะก็มีทั้งคนเชียร์และคนด่า นะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องไปทำคอนเทนต์ต้องไปดูฮะปกติเขาไม่เคยลงไปดูอะไรนะนายกนะตอนนี้ก็หลังจากมีคลิปเสียงรั่วมาเนี่ยก็ นะครับก็ต้องไปดูครับแล้วก็วันที่1นะกรกฎาคมก็ต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งรับคำร้อง เพื่อจะปลดนายกแพทองธารหรือเปล่าถ้ารับมานี่ก็นายกก็ลำบากแล้ว ถ้าสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จบเลย จบเลยครับคือพูดง่ายแพทองธารก็ไม่ได้ บริหารราชการแล้วใครอยากให้แพทองธารอยู่ต่อ พิมพ์มาเลยครับ ใครอยากให้ออกพิมพ์มาเลยครับ นะครับนะการที่แพทองธารจะหลุดจากตำแหน่งหรือไม่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวครับ นะครับการกดดันอย่างอื่นไม่มีผลเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าการทำนิติสงครามก็คือที่ศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ นะครับมีคนอยากให้ออกไปนะบางคนบอกอยากออกเร็วๆเลยวันนี้ได้ยิ่งดี นะครับส่วนใหญ่ก็อยากให้ออกมาเลยนะ นี่นายวิจิตรผม61แล้วครับอาจารย์ครับใบกระท่อมยังซื้อได้ไหมยังได้อยู่นะครับนะเนี่ยมีแต่คนอยากให้ออกไปนะครับมีใครอยากให้อยู่ไหม ครับ นะครับนะก็เนี่ยนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับ นะครับนะครับอยากออกด่วนๆนะครับเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็อยากให้ออก นะครับคนที่เคยเลือกเพื่อไทยก็ไม่อยากจะเลือกแล้ว นะครับอ๋อมีรักนายกอยู่คนหนึ่งนะชื่อคุณอะไรครับ คุณแจ๋วนะครับรักนายกนะอยู่คนหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมอ่านให้นะครับใครรักนายกก็เขียนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกไปออกไปนะออกค่า ก่อนออกแจกเงินหมื่นก่อนยังไม่ได้อ๋อนะครับนี่นะครับเนี่ยเราไปเขาเรียกอะไรไปสร้างความหวังให้กับประชาชนพอถึงเวลาไปไงมันไม่ใช่เรื่องจริง อาจารย์เคยมาศาลภูเก็ตไหมเคยครับนิสารัตน์ไปหลายครั้งแล้ว จริงๆผมก็มีคดีที่ภูเก็ตแต่ว่า ผมก็ เป็นผู้ใหญ่และแก่แล้วก็เลยไม่ได้ไปให้ลูกน้องไป นะครับแต่อยากจะไปเที่ยวภูเก็ตนะ ตอนนี้มีข่าววางระเบิดอะไรต่างๆนี่ก็สงสารภูเก็ตนะเป็นเมืองท่องเที่ยว นะออกไปให้เร็วที่สุดนะครับจะออกกี่โมงผม80แล้วครับข้าราชการการเมืองครับคุณพเยาอ๋อสวัสดีคุณพี่ จะไปเรียกคุณลุงก็เดี๋ยวจะโกรธเอานะครับ ก็เรียกคุณลุงก็ได้คุณพี่ก็ได้ อยากให้นายกอยู่ครบวาระคนไม่ชอบก็รอหน่อยนะอ๋อครับผมอ่านให้นะครับ จะมีระเบิดอีกไหมที่ภูเก็ตก็คาดหวังว่าไม่น่าจะมีนะ ครับนะก็ฝากไว้นะครับทางภูเก็ตนะครับการที่เราจะดูแลเรื่องความปลอดภัยในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย นะครับทุกคนก็ต้องเป็นหูเป็นตา จะปล่อยให้ตำรวจทหารดูแลฝ่ายปกครองอย่างเดียวไม่ได้ครับพี่น้องประชาชนต้องช่วยกัน นะครับนะทุกคนต้องช่วยกันในภูเก็ตในกระบี่ในพังงา ในจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดสตูลจังหวัดอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทำเงินของคนไทยนะครับฝากด้วย ผมโดนบัญชีม้าทำไงครับโอ้โหบัญชีม้านี่สู้ยากนะ ครับถามได้เลยนะ ใครมีคดีไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหาเป็นโจรเป็นอะไรถามได้หมดผมยินดีให้คำแนะนำนะ โดนบัญชีม้านี่สู้ยากเพราะว่ากฎหมายเขาบอกว่าถ้าเราเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นใช้ แค่นี้ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปิดบัญชีให้คนอื่นใช้ก็อยากจะพูดทุกๆวันนะ3 ปีคุกอ่ะอยากจะแนะนำให้รับสารภาพดีกว่านะครับ อาจารย์เคยมาศาลสงขลาเคยครับไปหลายครั้งครับผมก็ไปนอนโรงแรมใกล้ๆ ริมทะเล นะครับนะก็บรรยากาศดีนะ ทำงานไม่เป็นนายกออกไปเถอะเอาคนอื่นมาทำงานแทน นะครับเนี่ยมีแต่คนอยากให้ออกนะ นะ การประท้วงจะมีผลต่อการ กดดันนายกให้ออกไหมผมว่าไม่มีนะ ผมว่าคน นายกจะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ยอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียว อย่างเดียวเลยศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ศาลฎีกา เพราะตอนนี้มีการไปแจ้งความตำรวจกองปราบก็มีต่างจังหวัดก็มีไปแจ้งความที่กกต.ก็มี นะครับไปปปช.เพราะฉะนั้นการที่นายกจะหลุดจากตำแหน่งไม่เกี่ยวกับเรื่องการประท้วงการประท้วงมันแค่เป็นการ นะ เป็นการกดดันอย่างหนึ่งแต่ว่าที่จะออกแน่ๆตามกฎหมายก็คือศาลฎีกากับศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเราต้องรอดูว่าศาลท่านจะว่ายังไงมันต้องใช้เวลา กระท่อม จะผิดกฎหมายตอนนี้ยังนะกระท่อมก็ยังไม่ผิดกฎหมายเท่าที่ผมทราบนะ ภูเก็ตกระบี่กู้วุ่นระเบิดป่วน5ลูกนะครับก็ต้องช่วยกันดูนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพาดหัวนะครับฮุนเซนขู่แฉทักษิณ นะต้องว่าทักษิณจะเปลี่ยนผู้นำพาดพิงสถาบัน นะครับนะ โผครม.สะดุดปมจริยธรรมบางคนไม่ค่อยมีคุณธรรมก็อย่าไปแต่งตั้งมาเป็นรัฐมนตรี นะครับค้ายาเสพติดมีคดีความทำร้ายร่างกายกระทืบประชาชนเจ้าของเว็บพนันอะไรพวกนี้ก็อย่าเอามาเขาเรียกอะไร นะครับอย่าเอามาเป็นรัฐมนตรีนะขอนแก่นยังแจ้งความเลยครับ เป็นฉันอายลาออกแต่วันแรกแล้วอ๋อ นะครับก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้นายกออกนะนะครับก็คงจะไม่ไหวแล้ว นะเพราะมันไม่มีผลงานอะไรเลย นะครับความรู้ความสามารถก็ไม่เพียงพอในการที่จะแก้ จีนระยองนะครับจีนระยองตอนนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าซื้อที่ซื้อทางไว้เยอะ นะนิคมอุตสาหกรรมอะไรเอ่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยประเทศไทยก็ไม่ค่อยได้ภาษีฮะ เพราะว่าประเทศไทยก็ไปยกเว้นเขาหมด BOI บ้างช่วยเหลือเขาหมด นะครับสินค้าจีนก็มาสวมใส่ชื่อไทยแล้วไปขายอเมริกาจนอเมริกาโกรธ นะครับได้สิทธิ์ทางภาษีไปประเทศไทยไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็เหมือนกับอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญ เดินมาตัวเปล่าไม่ได้เลยประเทศไทยไม่ได้ภาษีก็ไม่ได้ นะครับพวกนี้ก็เป็นพวกเทาๆนะฮะเพราะนั้นก็ไม่ไหวนะครับ นะฮะ